สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลตู่นะคะ ที่รถบ้านน้องปายร้อยเจ็ดนะคะ วันนี้จะมานำเสนอรถเพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลยค่ะ รถคันใหม่ของเรา Mitsubishi Pajero ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเรื่องโปรโมชั่นการออกรถนั้นนะคะ ออกรถที่บ้านน้องปายไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทเลยค่ะ คือมาศูนย์บาทคุณก็ได้รถกลับบ้านได้ สลิปคาร์บอนลดเพิ่มอีก หมื่น บาทเลยนะคะ หรือมาภายในเสาร์อาทิตย์นี้ เราก็ลดเพิ่มให้อีก หมื่น บาทเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดอะไร เราเราเรามีบริการไฟแนนซ์ออนไลน์ให้นะคะ สามารถส่งส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศเลยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสักบาทค่ะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงเราลองมาดูรอบๆรถกันนะคะ โอเคค่ะ รอบๆรถนะคะ ตัว ตัวกระจังหน้าตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ซึ่งเป็นสีขาวมุก ซึ่งหายากมาก คือมาเนี่ยยังไงรีบจับรีบจองแล้วคันนี้ค่ะ น้องจัดเต็มมากเลยอะค่ะ ค่ะ อันนี้มาพร้อม เอ่อเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดนะคะ ทั้งด้านข้าง ด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างนี้อีกทีนึง ไฟก็คือกระจังจะคือใหญ่มากเลย คือตัดด้วยโครเมียมสวยมากๆ โอเคค่ะ เรามาดูรอบรถกันค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ ตัวด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมด หก จุดเหมือนกัน เท่ากับข้างหน้าเลยนะคะ แถมกล้องหลังมาอีกด้วย อยู่ด้านนี้นะคะ กล้องหลัง ซึ่งดีไซน์สวยงามมาก อันนี้คือเป็นตัว Minor Change แล้ว ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดของเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันนะคะ ระบบเปิดก็เป็นคือเป็นออโต้แล้วนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูภายในค่ะ ภายในซึ่งกว้างขวางมาก เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว รถขนของ ขนของเยอะๆ ไม่ว่าเราจะไปต่างจังหวัดหรือว่าผู้โดยสารหลายคน เบาะก็สามารถปรับได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือสามารถปรับ อันนี้เดี๋ยวลองปรับดูให้คร่าวๆนะคะ เราสามารถปรับไปเลยก็ได้ อันนี้ไม่ว่าจะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆ หรือว่าเป็นถุงกอล์ฟสำหรับคุณผู้ชายเวลาไปไดฟ์กอล์ฟก็ได้นะคะนี่ค่ะ แล้วภายในมีแอร์ทั้งหมดสี่ข้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในกันค่ะ ตัวระบบเปิดปิดประตูนะคะ เป็น keyless แล้ว ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้กุญแจเปิดเลย เราเอากุญแจ คือทุกอย่างมันเป็นเซ็นเซอร์หมดเลย เราก็สามารถเปิดประตูได้แล้ว อ่าสำหรับตัวพวงมาลัย พวงมาลัยอันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ซึ่งเป็นพวงมาลัยสี่ก้าน ด้านซ้ายจะควบคุมด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งจะอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ หน้าจอของเราจะเป็นตัว touch screen นะคะ ค่ะ และระบบด้านขวาจะเป็นตัว Cruise Control ชุดนี้รุ่นนี้ก็จะมาพร้อม Paddle Shift นะคะ ซึ่งสามารถทำงานได้ตรงนี้ ส่วนตรงช่วงตรงกลางคอนโซลตัดตัดด้วยทูสี two-tone สีดำกับสีสีสีเงินนะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ มีตัวเบรกโฮตรงนี้นะคะ เบาะสองข้างเป็นหนังแท้แล้วระบบไฟฟ้า ปรับระบบด้วยไฟฟ้านะคะ ส่วน Airbag Airbag มีทั้งหมด หก คู่นะคะ ภายในรถคันนี้ ส่วนตัวตรงช่วงตรงกลางนี้นะคะ ตัวตรงช่วงตรงกลางนี้สามารถมีแผ่นใส่ ดี วี ดี ใส่แผ่นอะไรใส่การ์ตูนให้คุณหนูหนูดูคุณเด็กๆดูได้นะคะ อันนี้เปิดลงมาดูได้ อย่างนี้ เปิดอย่างนี้ โอเค ซึ่งคันนี้ถือว่าจัดเต็มมาก สวย สภาพนางฟ้า เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเซลล์ตู่จะให้ราคานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูราคากันค่ะ ว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไร ภายในรถคันนี้ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Pajero สองพันสิบหก รุ่นท็อปสุดขับ สี่ นะคะ เอ่อ เครื่อง สองจุดสี่ ค่ะ สำหรับราคานะคะ ซึ่งใครที่กำลังดูอยู่ เดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษเลยอะค่ะ คันนี้อยู่เพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถแคปหน้าจอทะเบียนรถ รถ หรือว่าอยากดูทุกซอกทุกมุมทั้งภายนอกภายใน inbox มาหาเซลล์ตู่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอฝากเบอร์ไว้ด้วยนะคะ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดหก สี่เก้าสองหก ค่ะ ยังไงติดต่อมานะคะ ถ้าลูกค้าดูทางช่องไหนก็ถ้าดูทางช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะค่ะ โอเคค่ะ นั้นแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ